สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย แรงกดดันแบบนี้เปลี่ยนไปมากเลย แม้แต่ข้าเองก็มองไม่ออกว่าฉินหนานแข็งแกร่งขึ้นมากขนาดไหนกัน ผนึกฟ้าดินน้ำแข็ง เอ๊ะ ระเบิดกวาดนภา วิถีกระบี่นภาเดียวได้ ในที่สุดข้าก็พบเจ้าเสียที เอ๊ะหายไปแล้ว เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันเหตุใดนางถึงหนีไปกันนะ เป็นไปไม่ได้นะทั้งห้าคนนั้นเป็นถึงอัจฉริยะจากตระกูลลู่เชียวนะไม่มีทางที่พวกเขาทั้งหมดจะถูกฉินหนานสังหารอย่างแน่นอน แน่นอนละดูเหมือนว่าจะมีคนคนหนึ่งที่สามารถรอดไปได้หากดูจากตำแหน่งแล้วคงจะเป็นใต้ดินสักแห่งของสนามรบอย่างแน่นอนหากเจ้าไม่เชื่อเจ้าก็ลองตรวจสอบดูได้ ดินแดนต้องห้ามเทพปีศาจ เทพยุทธยิ่งหลงเจ้าคงเลือกเส้นทางที่ดื้อดึงเช่นนั้นสินะช่างมันเถอะเมื่อยามที่การแข่งขันแย่งชิงโชคชะตาเทพสิ้นสุดลงเมื่อนั้นความตายของชินหนานก็จะถูกป่าวประกาศไปทั่วแผ่นดินเมื่อเวลานั้นมาถึงเจ้าก็คงต้องอับอายอย่างไร้หนทางแน่นอน นายท่านท่านเทพปีศาจตอนนี้แย่แล้วแผ่นป้ายชีวิตของนายน้อยแหลกละเอียดไปแล้ว อะไรนะ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเขามีจักรพรรดิยุทธมากมายคอยดูแลแล้วเขาจะตายได้ยังไงนายท่านเทพปีศาจป้ายของจักรพรรดิชื่อหลิงจักรพรรดิธงเหยาและอีกทั้งสามสิบแปดจักรพรรดิยุทธก็ล้วนแหลกละเอียดไปแล้วเช่นกัน มันเป็นฝีมือของใคร ฉินหนานขอรับ เจ้าฉินหนานกล้าดียังไงถึงบังอาจสังหารบุตรชายเพียงคนเดียวของข้า ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ณแดนเทพนานเทียน บุรุษผู้นี้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตสี่ขั้นเป็นแน่ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่อาจต่อกรกับผู้คนมากมายได้ขนาดนี้เขาแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดินีเฟยเย่ในอดีตเสียอีกเรื่องนี้จะต้องเป็นปัญหาแน่โชคยังดีที่ข้าได้ทุ่มเทพลังในการเปลี่ยนแปลงกฎเอาไว้แล้วการแย่งชิงโชคชะตาเทพในครั้งนี้มีเพียงสามโชคชะตาเทพเท่านั้นที่ปรากฏออกมา เพียงเท่านี้ชินหนานก็คงไม่อาจทะลวงขอบเขตเทพยุทธได้ แค่นั้นมันยังไม่พอหรอกพวกเราจะต้องเปลี่ยนแผนแต่ว่าแผนนี้อาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าสักหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงข้าจะชดใช้ให้เจ้าอย่างดีที่สุด แผนเป็นเช่นไรบอกมาเถอะ ชินหนานได้สังหารนายน้อยของหลายขั้วอำนาจไปพวกเราจะใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งของพวกเขาไม่เพียงเท่านั้นเราต้องไปยังแดนเทพผู้ล่วงลับและใช้ทุกอย่างเพื่อทำลายสนามรบแห่งการต่อสู้แย่งชิงโชคชะตาเทพเพื่อสังหารชินหนานผู้จัดอันดับเทพเจ้าคิดเห็นว่าอย่างไร เรื่องนั้นไม่มีทางเป็นไปได้หากทำลายสนามการต่อสู้แย่งชิงโชคชะตาเทพมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีไม่แน่ว่าผู้จัดอันดับเทพจะสูญเสียพลังแรกกำเนิดไปพร้อมกับสนามรบที่ถูกทำลาย ตอนนี้เรากำลังถามผู้จัดอันดับเทพมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า นี่เจ้า พวกเจ้าทั้งสองพอเถอะต้องลองดูเทพสวรรค์ลู่แต่เจ้าต้องชดเชยที่เหมาะสมให้แก่ข้าหวังว่าแผนของพวกเราจะสำเร็จนะ อย่าห่วงเลยแม้เราจะไม่ใช่มิตรแท้แต่ก็ไม่ใช่ศัตรูเช่นกันข้าไม่มีวันเอาเปรียบเจ้าอย่างแน่นอน อืมข้าจะลองเชื่อใจเจ้าสักครั้ง เริ่มลงมือแล้วอย่างนั้นเหรอ กระจายคำสั่งของข้าออกไปจงสร้างค่ายกลกำบัง ขอรับ ทำลายผนึกซะณที่แห่งหนึ่งในภูเขาเทพ แปลกมากมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมนางถึงเลือกที่จะจากไป หรือว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับจักรพรรดินีเฟยเย่อย่างนั้นเหรอเหลือเวลาอีกหนึ่งก้านธูป ว้าวในที่สุดโชคชะตาเทพก็ถือกำเนิดขึ้นเสียทีอืม เกิดอะไรขึ้นกันเหตุใดถึงมีเพียงสามโชคชะตาเทพล่ะไม่ใช่ว่ามันควรจะมีสิบห้าโชคชะตาตามจำนวนของภูเขาไม่ใช่หรอ นั่นเป็นเพราะชินหนานได้สังหารผู้คนไปมากมายบาปของเขามันยากที่จะให้อภัยคนเช่นนี้ไร้คุณธรรมที่จะบรรลุขอบเขตเทพยุทธเพราะงั้นครั้งนี้มีเพียงสามโชคชะตาเทพก็เพียงพอแล้วสำหรับการแข่งขันที่อัปยศเช่นนี้ ผู้แทนเทพเจ้ามั่นใจได้ยังไงว่าจะมีเพียงแค่สามโชคชะตาเทพนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้าเองได้เปลี่ยนแปลงกฎไปแล้วเหตุใดโชคชะตาเทพทั้งสิบสองอันถึงได้ปรากฏขึ้นอีกล่ะหรือว่าโชคชะตาเทพหลุดพ้นจากการควบคุมแล้วเป็นไปไม่ได้แม้เทพยุทธขั้นสูงสุดก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงกฎของข้าได้หรือว่าชินหนานเองก็มีคุณสมบัติที่จะกระตุ้นพลังแรกกำเนิด เรื่องนี้มันเกินการควบคุมไปแล้วไม่ว่ายังไงต้องรีบสังหารชินหนานซะก่อนจะสายเกินไป เจ้าพูดถูก ข้าต้องการเพียงหกโชคชะตาเทพส่วนโชคชะตาเทพที่เหลือพวกท่านจงเลือกผู้ที่เหมาะสมสำหรับท่านเถิด ฮ่าฮ่า ได้มาแล้ว